ระวังค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้มีฝนตกหนักได้อีก ฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า สวัสดีค่ะ มาตรวจสอบสภาพอากาศในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ช่วงกลางวันที่ผ่านมามีหลายพื้นที่มีฝนตกหนักตกแรงและมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นโดยเฉพาะที่บ้านแอดมินเองเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าดังมากทั้งยังมีฝนตกหนักอย่างกับฟ้ารั่วบ้านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านล่ะคะเป็นเช่นไรกันบ้างมีพื้นที่ไหนที่ฝนตกหนักกันบ้างและพื้นที่ไหนที่ไม่มีฝนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินบ้างนะคะ และในช่วงค่ำวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ก็ยังคงมีฝนตกได้อีกอย่างต่อเนื่องซึ่งเราจะไปปักหมุดตรวจสอบสภาพอากาศร่วมกันเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เย็นวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมอยู่ในบริเวณประเทศไทยและทะเลจีนใต้อีกทั้งลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบนอ่าวไทยและภาคใต้จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้โดยเราจะไปดูกันในช่วงเวลา 19 นาฬิกา จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเชียงราย พะเยา เชียงใหม่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี และสุรินทร์ ส่วนในพื้นที่อื่นๆจะมีฝนกระจายตัวเพียงเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น ส่วนในบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกกระจายตัวในบางพื้นที่ และเมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกาตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามวลฝนเริ่มจางหายไปแล้ว และเมื่อเราดูโมเดลต่อไปอีกในช่วงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ว่าจะมีช่วงเวลาใดที่จะมีฝนนะคะ โดยในช่วงเวลา 13 นาฬิกาจะมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณภาคเหนือภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกและภาคใต้ซึ่งปริมาณน้ำฝนจะมีเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น ส่วนในภาคใต้จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ อีกทั้งในบริเวณภาคกลางบางส่วน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ยังคงไม่มีฝนในช่วงเวลาดังกล่าว จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 16 นาฬิกา ตามโมเดลจะเห็นได้ว่า ปริมาณน้ำฝนเริ่มเพิ่มมากขึ้น ในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ซึ่งในบริเวณภาคใต้ตอนกลางจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้น จึงขอแจ้งเตือนไปยังพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ให้เฝ้าระวังมวลน้ำสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงไม่มีฝนค่ะ จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 21 นาฬิกา จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาดังกล่าว มีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมในบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก ที่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครราชสีมา นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้ว ส่วนในบริเวณพื้นที่อื่นๆ ก็ยังคงไม่มีฝนค่ะ จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงเวลานี้จะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง เกิดขึ้นในบริเวณภาคกลาง ซึ่งจากที่เราได้ดูโมเดลร่วมกันมา จะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องในบริเวณประเทศไทย ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกได้ในบางพื้นที่ และหลังจากวันที่ 3 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ปริมาณน้ำฝนจะเริ่มลดลง พร้อมทั้งมวลอากาศเย็นก็จะมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วย จึงขอแจ้งข่าวไปยังพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้ได้รับทราบ และเตรียมตัวรับมือเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งเราจะกลับมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อไปค่ะ และในส่วนของสภาพอากาศในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศเอาไว้ว่า ในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ และตรัง และปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน มีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทย และอันดามันตอนล่าง มีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร จากพยากรณ์อากาศ รวมถึงที่เราได้ดูโมเดลร่วมกันมาก็จะสังเกตเห็นได้ว่า ตั้งแต่ช่วงค่ำวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ยังคงมีหลายพื้นที่ที่มีฝนตกต่อเนื่องนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย เตรียมตัวรับมือเอาไว้ด้วยค่ะ พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลสภาพอากาศจะมีความแปรปรวน อาจจะทำให้หลาย ๆ ท่านปรับตัวไม่ทัน และเป็นไข้ไม่สบายไปได้ค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์ กดถูกใจ กดแชร์คลิปของเรา ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ